สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับไอ้นัทคือเก่านะครับ
Do you want to know?
มื้อนี้ไอ้นัทก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับนี่
Well, I think
พามาเที่ยวนะครับ
and I think I have to
ล่องแพว่าไป
because
เพิ่นพาว่านะครับแพจังหวัดเลยนะครับนี่ไอ้นี่
it's a beautiful day.
ล่องเที่ยวล่องไปแพใหม่นะครับผานางผาเกิ่งสิเขาเอิ้นนะครับจังที่จังหวัดเลยนะครับนี่บรรยากาศรอบๆครับมื้อนี้เป็นวันหยุดนะเออบ่แม่นวันหยุดโอ้ยเว้าผิดนะครับเป็นวันธรรมดาคนก็เลยบ่ค่อยหลายนะครับแต่ว่าคันเป็นมื้อวันหยุดน่าสิเต็มนะครับอันนี้ผมมาวันธรรมดานะครับนี่นะครับทางลงแพเฮานะครับเซาเรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทด้วยครับนี่บ่แพงนะครับแล้วบรรยากาศนี่สุดยอดครับผมนี่ภาพเปลี่ยนบรรยากาศนะครับภาพไปทงให้ตรงหน้าอะไรกับที่เบื่อกันนะครับผมนี่มันมีหมอนในพร้อมด้วยครับนี่มาสองคนนี่แหละครับกับน้องดานะครับเที่ยวพักผ่อนนะครับเบิ่งบรรยากาศครับผมเนี่ยเอ้ยบรรยากาศได้ดีครับผมเป็นผู้เป็นเป็นผู้เป็นพานะครับนี่ผมนะบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ข้างหลังที่ฝนจิตตกแท้ <laughs> งานฝนตกข้ามเลยครับวันนี้นะครับมาครั้งแรกเลยครับนี่เปิด จี พี เอส มาเกือบบ่มันเกือบหลักลงไปแล้วครับ ลงทางไปรอบนึงแล้วครับครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเทื่อต่อไปก็มาอีกบ่ลงแล้วครับวันนี้แต่ว่าผมติดใจนี่แหละบรรยากาศมันนี่แหละครับนี่สงสัยก็สิได้มาอีกแล้วครับเนี่ยเบิ่งครับนี่เครื่องเขียวแพร่ออกนะครับเป็นพวงมาลัยไอเดียสุดยอดครับนี่
You're everything in my day.
อืม
I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together.
เสียดายบ่ได้เตรียมชุดมาเล่นน้ำนำนะครับนี่ นี่ คนครับบรรยากาศเบิ่งแล้วก็ ฝากจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวไอ้นัดกับฝากครับไปเยี่ยมไปยาม สุขูสุคนแหละครับผม ฝากเขียนจดหมายไว้เลยนะครับ แต่ว่าอาจสิช้าเนี่ย นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวก็ไปหาทุกคนนะครับ อ่า นี่กับข้าวกับมาแล้วครับนี่น่าอยากน่ากิน สามอย่างสี่อย่างครับถึงสองคนก็มีอย่างแน่นี่ปลาเผา ยำ เอ่อ ต้มยำนะครับ นี่ ต้มยำแล้วก็อีหยังอีกเนาะไอ้ข้าวผัดเออข้าวผัดหมูนะครับ มาสองคนแต่ว่าสั่งไปสี่อย่างนะครับนี่ จักสิหมดบ่หมด เป็นตาแซ่บอยู่ครับนี่ อืม ลมมาแล้วครับลมเริ่มมาแล้วผมย้านฝนมาแล้วครับนี่ อืม เงียบดีครับคนไม่ค่อยหลายมื้อนี้ครับ อ่ามาแล้วครับนี่ เว้าบ่ทันขาดคำครับฝนมาอีกแล้วครับ ฝนตกเสย แล้วก็ ฝนตกก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะครับนี่ อืม ฝนตกแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้นะก็เสียไว้ซ้ำนี้นะครับผมคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าเฝ้าเบียร์กันนะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้กันสักคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็เสียไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ